สวัสดีค่ะแล้ววันนี้เรามาดูชมพู่กันนะคะ ต้นมันเล็ก แต่ว่ามันออกลูกเยอะมาก อันนี้ห่อเรียบร้อย แล้วแต่ละกิ่งมันเยอะจริงๆนะ ดู อันนี้มีห่อไปแล้ว ที่ออกดอกอยู่มาดูที่ออกดอกนี่ มันจะใหญ่ๆเยอะมาก เดี๋ยวเปิดดูที่ห่อไว้วันก่อน เดี๋ยวนะ มันน่าจะกินได้แล้ว นะทุกคน เอ้าตายตายตาย โอ้ย มันหักซะแล้วอ่ะ กิ่งมันนิดเดียวมันยังเอามันยัง โอ้ยมันยังพองไม่เต็มที่อ่ะ ตายตายแล้ว แล้วก็ดูกิ่งมันนิดเดียวเองกิ่งมันแค่ตรงนี้ แล้วดูที่มันจะเป็นอีกแล้วดู อันนี้ห่ออันนี้เพิ่งห่อ ให้ถุง โอ้ย มันยังสุกไม่เต็มที่ มันออกเยอะมาก เยอะ เต็มเลย เสียดายอ่ะ กิ่งมันหัก หักเลย เดี๋ยว20 วันจะพามาดูนะคะว่า มันโตไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวไปดูผักอีกทีแล้วกัน วันก่อนที่ปลูกผักไว้นิดหน่อยแล้วทีนี้ วันนี้ในสวนที่หาดใหญ่เนี่ยเรา มีต้นนี้ด้วยนะทุกคน แต่ต้นนี้ลูกมันคนละสีกันโอ้ยหล่นแล้วหล่นแล้ว นี่แต่มันก็ลูกใหญ่นะ นี่ อันนี้ต้นจอกผักเดี๋ยวมาดูผักกัน นี่ มันก่อนที่ปลูกไป นี่ผักชีลาว มันก็ขึ้นงามอยู่นะ วันก่อนมาโดนไก่มาเคลียร์อันนี้แตงกวา แตงกวาก็โต แล้วนี่ water มันเป็นผักสลัดผักเคลอ่ะ ผักเคลก็โตแล้ว เดี๋ยวมันโตเดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูอีกทีนะอ่ะผักเคล อันนี้มะนาวมะนาวต้นนี้ก็ลูก มันก็เริ่มมีลูก เนี่ยทันมะนาวแพงๆต้องตัดใบออกเพราะว่าใบมันเยอะวันก่อนมันเป็นแล้วลูกมันหล่นหมดต้นเลย อันนี้เหลือไม่กี่ลูก เดี๋ยวนี้ทำดินใหม่เดี๋ยวจะปลูกผักเพิ่ม อ่ะ ดูแค่นี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะวันนี้เท่านี้ก่อนค่ะ